เพิ่งจะถูกสามีเซอร์ไพรส์วันเกิดไปสำหรับคุณแม่ลูกหนึ่งหุ่นแซบไฮโซน้ำหวานพัสวี ซึ่งนอกจากกล่องปริศนาที่เปิดมาแล้วเป็นกุหลาบสีขาว ที่นาวินต้าให้ภรรยาแบบสุดโรแมนติกแล้ว หลายคนก็อยากรู้ว่าสามีให้ของขวัญอะไรกับภรรยา โดยล่าสุดไฮโซน้ำหวานได้ออกมาโพสต์คลิปอวดของขวัญที่ได้จากสามีที่ใจดีให้ปีละครั้ง แต่ปกติภรรยาก็บอกว่าสามีใจป้ำทุกเดือนอยู่แล้ว กับแคปชั่นว่าสามีใจดีปีละครั้ง แต่ใจป้ำทุกเดือนนะ วันนี้ขออวดหน่อยค่ะ จะได้ไม่ต้องตอบว่าสามีให้อะไรวันเกิด วันนี้เอามาเก็บเลยถ่ายไว้สักนิดนึง ให้เกียรติสามีที่ใจดีกับเรา เห็นของขวัญวันเกิดแล้วมูลค่าต้องร้องอู้หู แทนไฮโซน้ำหวานจริงๆ เป็นเพชรเม็ดโตกับนาฬิกาสุดหรู เรียกได้ว่านาวินต้าเป็นสามีสายเปย์แบบสุดๆ